บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ ในรายการ Patch Update ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับผม รายการอัปเดตวันนี้ก็จะมีอยู่ หก ส่วนนะครับ แต่ที่ผมจะพูด ผมจะพูดแค่ สาม ส่วนบนเท่านั้น ไอ้สามส่วนล่างเนี่ย เพื่อนๆไปคลิกลิงก์ดูเอาได้เลยนะครับ โดยต้องบอกก่อนว่าประจำสัปดาห์นี้ ตอนแรกผมจะไม่ทำอัปเดตให้ด้วยซ้ำ แต่มันมีกิจกรรมหนึ่งเห็นไหมครับ Blossom Event สองพันยี่สิบสอง เนี่ยซึ่งเป็นกิจกรรมในเกม และผมได้เคยพูดกับเพื่อนๆไว้แล้วว่า ถ้า มันมีอัปเดตกิจกรรมในเกมนะครับ ผมจะมาทำอัปเดตให้ด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าอัปเดต สาม ส่วนหลักที่ผมจะทำให้ดูวันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ และกันสำหรับประจำสัปดาห์นี้ อัปเดตในเกมนะครับ ก็จะเป็นอัปเดต Spring Event หรือกิจกรรมซากุระที่เรารู้จักกันในปีที่แล้ว ที่จะได้เค้กมาปั๊ม เอช พี แล้วก็ เอส พี แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรายละเอียดกิจกรรมก็จะมีตามนี้เลย ตึ๊ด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  หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามที่ผมเลื่อนให้ดูทำจนถึงครบขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาซากุระไปแลกนะครับ จะได้ Blossom Cherry Cake มา สิบ อันนะครับ ก็จะปั๊ม เอช พี เอส พี แรงขึ้น และก็ลด damage จากศัตรูทุกขนาดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า นาทีนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะดีในกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์นี้ที่วนกลับเข้ามา ส่วนใครอยากดูวิธีการทำนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านขวาที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลย เพราะทำคล้ายๆกับปีที่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทำเหมือนปีที่แล้วเลยครับ ไม่ออกคลิปปีนี้ให้ดูแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตภายในเกมก็มีเท่านี้จริงๆในสัปดาห์นี้ ต่อไปเป็นอัปเดตขายไข่การันตีครับ ไข่การันตีก็ชื่อว่า Dragon Flame Score นะครับผม เป็นไข่ที่มาการันตีสำหรับ rune พ่นหรือ rune Knight นะครับ และก็เห็นอะไรแวบๆไหม มี Royal Bow ด้วยนะครับผม ของในไข่ก็จะมีประมาณนี้โดยการันตีนะครับ ก็จะเป็นการันตีในส่วนมัฟ เดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้นะครับ ก็ไม่ได้เปิดในรอบๆนี้ เดี๋ยวเอาไปเปิดสิ้นปีหรือต้นปีตามที่ผมได้พูดเป็นซีรีส์ไข่รวมมิตรแล้วกัน ขอซื้อเก็บไว้ก่อน และไฮไลท์ที่ผมจะซื้อเก็บอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือเนี่ยครับซิลเต่ากังขา มันได้ยากแหละ แต่ก็เอาไปลุ้นกันสิ้นปีว่าเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับผมถ้าได้มาก็คงต่อยไทเกอร์ขึ้นหลักล้านล้านกว่าได้แน่ๆนะครับในรอบนี้ และในส่วนที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือมาหัวมังกรอันนี้นะครับ ถึงจะเรียกหัวใจก็แล้วกันแต่ผมเรียกหัวมังกรก็คุณสมบัติตามนี้เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่ในอาชีพอื่นก็พอใช้ได้ แต่อาชีพที่ใช้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็น rune พ่นนะครับ และไฮไลท์ของไฮไลท์อีกทีหนึ่ง Royal Bow มันวนกลับมาอีกรอบนะครับผมไม่รู้ว่าวนกลับมาในไข่รอบนี้ได้ยังไง และในส่วนของสายเวทก็จะมี ทอน Staff of Darkness นะครับ ที่มีรูนะ ในเกมไม่มีรู และตัวนี้สามารถ option ที่เกาะแมวได้ เช่น spell สามสี่ spell สี่สี่ อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ในเกมไม่สามารถ เอาไปเจาะรูได้ drop จากบอสก็ไม่มีรูครับ อันนี้คุณรุตเขาแจ้งไว้ และก็จะมี Shadow เข้ามาเหมือนปกติในทุกๆไข่ แล้วก็เป็นกล่องสุ่มนู่นนี่นั่น เอาห้องอาหารอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม พุดดงพุดดิ้งใบกาฟงกาฟ้าอะไรพวกนี้เนาะ ก็ตามนี้ไปไปดูส่วนสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามาครับ ส่วนสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็ล้อจากไอ ไข่เมื่อกี้นั่นแหละครับ เป็นเหรียญ Special Flame Stone Exchange นะครับ เมื่อเราเปิดไข่ทุกๆ หนึ่ง ใบ เราจะได้เหรียญนี้มา เปิดร้อยใบ ก็จะสามารถมาสุ่มตู้นี้ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับผม โดยการันตีรอบนี้เออใช้ภาษาไทยซะเลยเท่ดีนะครับ ไหนๆก็เป็นไทยประดิษฐ์แล้ว ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือมัฟหัวมังกรนั่นเองนะครับ ส่วนอันอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถลุ้นสุ่มออกมาได้ เหมือนครั้งก่อนที่ผมไปเปิดไข่อีกาใช่ปะแล้วการันตีมันคืออีกา แต่ในนั้นก็จะมี subject cave ที่เป็นในส่วนของกายภาพที่ผมสุ่มออกมาได้อะในส่วนที่เหลือที่ไม่ได้เขียนว่าการันตี ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ สามารถสุ่มได้ Royal Bow การันตีหรือ ทอน Staff of การันตีก็ได้นะครับผม อ่า แล้วที่ราคาน่าจะถูกลงแน่ๆก็คือสิริพงศ์ก็ดีต่อพวกเรานะครับ ต่อไปเราอยากลองการ์ดบอสใบไหน แล้วสิริพงศ์ตอนนี้มันก็ไม่ได้แพงมาก สี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม ซึ่งถ้ามีไข่การันตีมาเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าจะถูกลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เอาอาวุธนั้นไปใส่การ์ดได้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจหรือว่าคับแคงใจนะครับ เพราะสิริพงศ์สามารถถอดการ์ดบอสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากไข่ใหม่ที่ยังอยู่นะครับ การันตีเก่าก็ยังอยู่นะ เผื่อใครยังเก็บไข่เก่าไว้อยู่ก็ยังสามารถเปิดแล้วได้ special พวกนี้เอามาแลกของได้นะครับ ก็จะเป็นไข่ที่ได้ปืน The Back กับ Faster Butterfly นะครับ ก็คือไก่รอบก่อนเนาะ โอเค ก็จบกันไปใน Patch Update ประจำสัปดาห์นี้นะครับ และวันที่ สิบสอง เมษายนคุณรุตเขาบอกว่าไม่เลื่อนนะครับ patch ต่างๆที่จะอัพเข้ามาที่ผมแจ้งไว้ให้ในรอบก่อนนะเนาะว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้าง เพราะมีคนถามว่า จะเลื่อนหรือเปล่าเนี่ย สิบสอง เมษายนเขาบอกว่าไม่เลื่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกัน ไม่เลื่อน ผมได้ใช้แน่มัฟ Illusion กับสนับ Illusion นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อยแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว รอแค่ของอัพเข้ามาเท่านั้น ใครที่ดูมาถึงณตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เวลาผมลงคลิปใหม่และ stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน Patch Update ประจำครั้งหน้าๆถ้ามีการอัปเดตตัวเกมเข้ามาก็จะมาทำให้ แต่ถ้ามีแค่ไข่หรือขายของก็เดี๋ยวอัปเดตตามหน้าแฟนเพจหรือ community ของ YouTube เอานะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม